ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ จับตาแน็กชาลีลั่น ใครคือสาวตัวจริง ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่มีแฟนคลับหลายด้อมมาก และมักจะจับจิ้นกับสาวๆ ที่เข้ามาร่วมงานอยู่บ่อยๆ ซึ่งแฟนๆ นะคะก็ต่างเชียร์ต่างพายเรือของตัวเองเพื่อไปให้ถึงฝั่ง สำหรับหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์นะคะ หลังจากเป็นโสดมาพักใหญ่ๆ ก็ดูเหมือนว่าจะเนื้อหอมสุดๆค่ะ และคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าแน็กชาลีเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งวงการ TikTok ไทยที่ใครๆเนี่ยก็อยากเข้าหา ซึ่งตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าแฟนๆเนี่ยต่างจับตาความสัมพันธ์กับสาวๆหลายด้อมมาก ซึ่งแต่ละด้อมนะคะก็เชียร์กันสุดๆ ว่าสาวคนไหนนะที่จะเข้ามาดูแลหัวใจของหนุ่มแน็กชาลี โดยล่าสุดนะคะแน็กชาลีเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์อีกครั้งและช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะ ก็ได้พูดถึงประเด็นสาวๆที่แฟนๆเนี่ยต่างจับจิ้น และอยากให้เป็นคู่จริง ซึ่งแน็กนะคะก็ได้พูดถึงประเด็นของสาวๆที่เข้ามานะคะว่า ผมพูดบ่อยแล้วนะเพื่อนๆว่าอย่าไปตีกันเรื่องสาวๆ ผมอยากให้มองเป็นเรื่องของมิตรภาพมองเป็นสิ่งที่น่ารัก ขนาดพวกเขาเองยังไม่ตีกันเลย ยังไม่ทะเลาะกันเลย มีแต่เพื่อนๆที่ตีกันและทะเลาะกันเอง มันยังมีสิ่งที่ยังค้างคาอยู่และยังไม่สามารถพัฒนาได้ อะไรที่จริงหรือว่าไม่จริง พวกคุณเนี่ยต้องเดากันเอาเอง เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันบอกไม่ได้ ผมจะคุยกับใคร ผมชัดเจนทุกๆอย่างอยู่แล้ว มีความรู้สึกดีบ้าง มันก็มีหมดแหละครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนก็ต้องมีความรู้สึกดีเวลาได้เจอผู้คน เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดี และเราเนี่ยทำให้เขารู้สึกดี เราก็มีความสุข ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขอย่าไปตีกันเลย
ไอหมีเมื่อคืนให้ฟังนะครับ จำไม่ได้เลยครับมัวแต่ไม่ได้มองไอหมีไม่ใช่ ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมยังทำได้สิ่งเดียวอยู่ตอนนี้คือการทำงานของหลายๆคนหลายๆ host หรือหลายๆคนที่ สิ่งที่พวกเขาชอบแน่นอนคือการที่มีคน ติดตาม แล้วก็พูดคุยมีคนหลายคนจากจำนวน7คน8คนเนี่ยมันกลายมาเป็น100คนมันก็มีความสุขในการไลฟ์ง่ายขึ้นสนุกขึ้นมากมาย สิ่งที่ผมทำได้ตลอดมานี่ก็คือไม่ว่าใครที่อยู่รอบตัวผมจะเข้ามาแนวแบบ ช่วยพาฉันเข้าหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อย ดันฉันหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อยนี่ผมไม่ได้ทวงบุญคุณนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมไม่ได้ขออะไรคืนแต่สิ่งที่ผมพูดคือเป็นสิ่งที่ว่าเรา ช่วยเหลือกันหลายๆอย่างแล้วก็บางคนก็ไปพูดกันว่าผมเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียวผมก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องพวกนี้ยังไงแต่สิ่งที่ผมเจอมาตลอดปีนี้นะครับ พาฉันเข้าหน่อยพานี่เข้าหน่อย ดึงกันเข้ามาหน่อยแล้วก็ ผมก็เต็มที่นะผมว่าผมทำเต็มที่สุดชีวิตผมแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นนะเพราะว่าผมก็ พยายามจัดเรียงการเข้าออกดูทุกๆอย่างให้มันดีที่สุด รถไม่แรงแต่ท่อดังไว้ก่อนก็คือนะ สนุกสนุกมีความสุขก็คือต้องอ้าวอะไรวะเนี่ยคนโทรมา แม่จะซื้อข้าวขาหมูนะครับแม่จะซื้อข้าวขาหมูไปให้ที่บ้านก็เดี๋ยวก็รีบเก็บของเอากีตาร์ออกไปรถจะได้ยังติดชิบหายไว้ว่าแล้วตอนเนี้ย จังหวะอะไรวะเนี่ยก็คือนั่นแหละก็คือผมมีความสุขคือประมาณว่าต้องบอกว่าหลายๆอย่างนะครับผมมันมีทั้งการแสดงนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แสดงนะครับก็คือประมาณว่า เวลาใครมาเนี่ยผมมีความสุขที่ ได้อยู่ด้วย วันนี้มันยังเป็นโอกาสที่ทำให้ช่องของหลายๆคนมีเพื่อนพูดคุยมากมายมากขึ้นนะครับเป็นโอกาสที่ ยังมี การคุยการสนุกแล้วแต่ละคนมาแล้วมันทำให้มีอะไรเพิ่มเติมไปได้ก็มีความสุขครับก็ นั่นแหละก็น่ารักครับผม ใช่ครับผม <laughs> คุยอะไรติดผมอ๋อไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรติดผมนะครับผม สบายสบายสนุกสนุกสนุกน่ารักน่ารักเกินไปใช่ครับผมน่ารักครับผมไม่ปฏิเสธครับผมก็บอกอยู่ว่าก็ดูกันให้ออกครับอะไรอะไรจริงไม่จริงนะครับ นี่ บางผมอะ ปกติจะไม่พูดเรื่องนี้เลยเพราะว่า ผมพูดบ่อยแล้วนะว่าเพื่อนๆอย่าไปตีกันเรื่องสาวๆผมจะบอกให้ว่ามองให้มันเป็นแบบที่ผมย้ำตลอดผมย้ำเกินหลายสิบครั้งแล้วมองให้มันเป็น มิตรภาพมองให้มันเป็นสิ่งที่น่ารักขนาดตัวพวกเขากันเองเนี่ยครับยังไม่ตีกันเลยยังไม่ทะเลาะกันเลย แต่เป็นตัวพวกเพื่อนๆเนี่ย ที่ไปทะเลาะกันเอง ตีกันชิบหายไวายวอดนะครับผม เราต้องมากับจุดนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็อะไรผมน่าจะเป็นการพูดน้อยๆแล้วไม่ได้พูดบ่อยอะไรที่มันเกินไปอะไรมากไปก็พยายาม ให้มันอยู่ในกรอบเท่าที่มันเป็นไปได้นะครับผมอะไรมันจะจริงไม่จริงเนี่ย พวกคุณต้องเดากันเองนะครับไอ้เรื่องมึงเรื่องผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ผมต้องบอกว่าผม หลายๆอย่างเนี่ยผม จะคุยกับใครอะไรเนี่ยผมมีการแบบคุยชัดเจนทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงอะไรอะไรเป็นไปไม่ได้ผมยังมีอะไรสิ่งที่ค้างคาอยู่ผมยังมีอะไรที่มันไม่สามารถพัฒนาได้ผมยังมีอะไรที่ผมยังเป็นนิสัยผมอยู่ที่หลายหลายคนรู้จักผมอะไรเงี้ยนะผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้เจอหลายๆคนเพื่อนพี่ น้อง คนรอบกายที่เข้ามาผมนะครับผมมีความสุขมาก หลายๆคนไม่ได้มีปัญหากับผม มากมายก็ผมก็มีความสุขในสิ่งนั้นที่ผมได้เจอนะครับ เรื่อง ความสวย ความอะไรเนี่ย น้อง 100% ไหมไม่น้อง 100% ไหมมันก็ มีหมดเลยครับเพราะว่าเราก็เป็นคนนะครับก็ต้องมีความรู้สึกดีเวลาได้เจอผู้คนเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกดีเราทำให้เขารู้สึกดี เราก็มีความสุขสำคัญนะครับไม่ได้มีใครตีกันนะครับเป็นเพื่อนๆตีกันนะครับผมตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปตีกันเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้ตีกันเลยใครทุกคนมารู้อยู่ว่าแต่ละคนทำงานแต่ละคนต้องการเงินแต่ละคนต้องการชื่อเสียงแต่ละคน ต้องการคนดูแต่ละคนต้องการคนเปย์แต่ละคนต้องการเพื่อนคุย แต่ละคนใช้ความสามารถ ที่มีเพื่อแสดงให้พวกคุณรัก มีทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับผมและที่สำคัญเราว่าเขาไม่ได้เพราะใครที่กระโดดมาตรงนี้ มันคือ กึ่งๆเป็นงานของพวกเขานะครับผม อย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับ เปิดไว้กี่ตัวครับเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวนะครับผม แล้วก็อย่าลืมงูด้วยนะครับผม ผมพูดเข้าใจไหมพอดีว่าผมเป็นพวก เป็นสมองไม่ดีนะครับคนบอกว่าพูดไม่ค่อยเข้าใจ พูดให้เข้าใจจริงๆอ่ะจะให้พูดให้เข้าใจหลายๆอย่างก็พูดได้ แต่จะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ <laughs>
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ